สวัสดีค่ะกระแตน้อยค่ะ
สวัสดีครับ บ่าวกำครับ
มื้อนี้กระแตน้อยได้ยำไข่ลูกเป็ดได้พี่น้อง ยำไข่ลูกเป็ดได้มาซาวซาวหน่วยซาวหน่วยพอดีน้ำยำมึงซิมก่อนพี่น้อง แซ่บ
ใช่ ได้พักได้พักแพ้ว
ได้ผักแพรวพี่น้องผักแพรวอ่อนซ้อนผักแพรวงามงาม ใบใหญ่ๆงามๆผักแพรวมากินกับแล้วก็มีผักสลัดนำ หมักแตงพร้อมเอา บรรยากาศยามมื้อแลงแหน่แต่ว่าบ่ทันค่ำค่อยปานใดพี่น้อง
ยังมีแสงแดดอยู่ครับ
เอามาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
มาครับฮะนี่ให้แซ่บน้ำกันครับ
อยู่ใกล้ป่าหญ้า หญ้าก็สิอันนั้นแหน่จักหน่อย
เชียงหก
<laughs>
อืม
อ่ะ
ซิมน้ำยำแน่นอนครับเนาะ
เป็นจั่งใด
แซ่บนะ
บ่แซ่บบ่ได้กินอีกเด้เนาะพี่น้องเนาะ อืม
แข็งบ่
เอาครึ่งหนึ่ง ถ้าเอาหน่วยถ้าเอาเบิดหน่วย เต็มคำเกิน ยำยาก อืม ป๊าด ผักแพรวก็คักขนาดเลย กับ ใบใหญ่ๆงามๆ เป็นหยังคือต้องผักแพรว มันตัดกลิ่นพี่น้อง อืม ไข่ ไข่แข็งๆลองยำเบิ่งก่อนเป็นจั่งใด อืม
น้ำก็แซ่บแล้ว ลองน้ำจิ้มจิ้มเบิ่งเนาะลองเฮ็ดยำเบิ่งครับ ยำนี่ก็แซ่บเนาะ
อืม อืม แซ่บ เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้เอาใบตองรองอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> กูเรียกว่า <laughs> บ่าวคำขูดถาดแห้ง <laughs> มันเข็ดแข้ว ขอบคุณหลายๆที่ แนะนำมาเนาะพี่น้องเนาะ อืม
บางเทื่อมันก็หลงอยู่ <laughs>
อืม
ผักแพรวนี่กับอย่างหนึ่งแซ่บเด้อครับว่า
เป็นหยัง
กับก้อยกุ้งเนาะ
บ่
มันเข้ากันอยู่บ่
ก็เข้ากันคือกัน
นะ
อืม มื้อนี้เอาน้ำมานำ คิดว่ากินไข่คือสิออกสิแข็งๆจักหน่อย อือฮึ มดก็หลาย แมงไม้ก็หลาย
ผักตัวนี้เก็บเอาอยู่หน้าบ้านเนาะ อืม
ลองจัดแบบหยังก็แบบมุมลึกเป็นจั่งใด <laughs>
คำใหญ่โพด
คำใหญ่แล้วเวลาไปเลือกซื้อไผอยากได้แต่หน่วยใหญ่ใหญ่ <laughs> แบบว่าตอนซื้อเอา เออ เอาหน่วยน้อยน้อยให้ข้อยเด้อ <laughs> ไปแฮ่งอยากได้ตั้งแต่หน่วยใหญ่ใหญ่
ใส่กับน้ำยำโอ้แน่นอนขนาดนั้น
อืม อืม น้ำอูรั่วอูรั่วอยู่ทางหน้าพี้ อื้อ หน่วยใหญ่ใหญ่ อืม ได้ที่วางไว้ให้ซด
มื้อนี้มื้อนี้บ่กล้าซดเป็นหน่วยหน่วยมันใหญ่
น่ะ อืม เสียงบินผ่าน อืม
อืม
กินไข่นี่สิแน่นๆไว้เนาะ
อืม
<laughs> มันสิอิ่มๆ <laughs>
ไก่มันแน่นเด้
อืมอืม อืม กินไข่ท้องห้องจอก อืม อืม
อืม
อืม น้ำอยู่ผักกระเด็นเข้าตา อืม อืม นะคะ
อือ
ไปกินผักแพรวนั้นดับกลิ่นคาว
อือฮึ
แต่ว่ายอดนอนยอดงาม
ยอดผู้ดีเนาะ ผู้ดีเขียวขนาดเลย
อืม
อืมนะ
ย่อย ป๊าดเอาดูซาวหน่วย
หือ
เอากระดาษทิชชู่ให้แหน่ มันย่อย ซาวหน่วยเบิดนี่ข้าวเช้าคือสิบ่ได้กินดอก
เจ้าหน่วย มันสิไปเบิด <laughs> ซ่าอยากซ่าอยากแต่เบิดเด้อเนาะ
<laughs> เอาแต่น้ำนี่แหละรองลง
กินน้ำแล้วแห้งสิ
อืม
เงียบเลย
ยังอิ่มไวเหรอ
อืม ข้อยซดน้ำรองโลด
ซดน้ำยำ
น้ำยำ
แต่กี้ไปโรงเรียนก็ยังได้ตั้งแต่ไข่ ได้ต้มไข่ผู้ละหน่วยพี่น้องไปโรงเรียน แค่นั้นยังว่าอิ่มแล้ว
<laughs> เริ่มสิเที่ย
เอาเป็นหยังคือกิ่งมันเล่นนะ <laughs> มันเห็นว่ามันหน่วยใหญ่พี่น้อง อันนี้นี่หน่วยน้อยๆนี่ นี่ก็หน่วยน้อยเด้นี่ อืม ข้อยเอาซะหน่วยน้อยๆนี่
น้อยๆก็ได้ซักคือเก่านั่นแหละ
ตักออกจากไข่ ไข่แข็ง มันแข็งยำบ่ได้ แต่กระแตน้อยก็ยังยำยากอยู่พี่น้อง อืม
อืม ครับ
เอาเด้อเจ้าบัดนี้
หือ อืมแต่ไหนเว้าเด้อเจ้านั่น
สู้บ่ไหวแล้ว
อืม
อืม
อืม เงียบเนาะ
<laughs>
<laughs>
ยามมื้อแลงว่างนี่ก็บรรยากาศก็ อั่น โอเคอยู่
อยู่คันสะ
แม่นทางลงนา
อืม
<laughs>
นั่งหนทาง
แต่ว่าเหลียวไปข้างหลังก็คือคันสระคือเพิ่นว่าพี่น้อง ตอนขาวขาว
แข็ง
ตอน ตอนขาวขาวอยู่ทางนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง
แข็ง
มันเป็นไข่แข็ง นะอิหยังคือยังคือเก่าหั้นนะ
เอา
แต่มันยำยากก็บ่ยำมัน ปะไว้ก่อน
เอาก่อน
ฮะ เอาซดเลยซดเลย
อืมอ๋อ
เอาเต็มที่ ผักทางนี้ก็ยังเด้อ แต่ว่าผักแพรว
ครับ
เพิ่นปลูกจั่งใดมาปลูกได้งามคักงามแหน่แท้ กระแตน้อยเอามาปลูกได้งามได้คราวหนึ่ง เทื่อนั้นยุบ
โอ้มื้อนี้ยำไข่นี่ก็ไข่ลูก
ไข่ลูกเป็ด
ไข่ลูกเป็ดโอ้แซ่บเด้อครับมื้อนี้เอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อเฮ็ดเป็นยำแต่กี้เอาจิ้มน้ำจิ้มเนาะ
เอาจิ้มน้ำจิ้ม
อ่า ก็แซ่บคือกันครับจิ้มน้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจิ้มกับยำก็เฮ็ดก็มันก็คล้ายคล้ายกัน
อ่า
แต่ว่าน้ำจิ้มเราก็ใส่ไอ้ใส่ข่าไปนำ เอามื้อนี้จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบก็กดไลก์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวคำขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ